ค่าแรงสูงเมื่อกี้นะคะที่ น้องคิมกับน้องเนยใช่ไหมคะทำความสะอาดเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ เขาบอกว่า130ถึง200นะคะเขารับงาน แต่โดยเฉลี่ยอาจประมาณ150เอาราคากลางๆแล้วกันต่อ2ชั่วโมงใช่ไหมคะ ถ้าเกิดดูน้องคิมกับน้องเนยต่อ2ชั่วโมง หาร2 สองคนนี้ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขารับงานเองนะคะ แต่น้องไปใหม่ ๆ อาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะคะ อาจจะได้สัก 25 30 นะคะสองคนนี้ 75 ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณด้วยเดือนหนึ่งตามกฎหมายได้ 80 ชั่วโมง ก็ 6,000สองคนนี้ได้เยอะมาก แล้วเขาตอนนี้เขามีบริษัทเป็นของตัวของเขาเอง คูณ 24.5 ใช่ไหมคะแสนกว่าบาทค่อนข้างเยอะ แต่ว่า น้องไปใหม่ ๆอาจก็คือไม่ได้ราคานี้นะคะ เพราะว่าน้องยังไม่มีประสบการณ์นะคะ อันนี้ก็แบบตัวเลขแบบดูแลตกใจใช่ไหมคะเพราะว่าออสเตรเลียค่าแรงสูง ทีนี้น้องบุ๋มบอกว่าสอนดนตรีใช่ไหมคะ เมื่อกี้น้องบุ๋มอีกตัวอย่างหนึ่ง ดนตรีสอน basic ได้ 1,400 บาทต่อชั่วโมง คูณ 1 เดือน 80 นะคะ ได้แสนกว่าบาทเหมือนกันนะคะ เลี้ยงเด็กของน้องบุ๋มไม่ได้เท่าที่เมื่อกี้บอกว่าได้ประมาณ 6-7 หมื่นนะคะ ของน้องบุ๋มจริงๆแล้วเนี่ยน้องไปใหม่ๆ ค่าแรงจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ อาจจะได้แบบ4-5 หมื่นก่อน อะไรเงี้ยนะคะ ต่อเดือน แล้วค่อยๆขยับขึ้นไปตามประสบการณ์ของน้อง เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นดีมากๆเลย เพราะว่าวันนี้นะคะคุณยุ้ยจะจัดโปรโมชั่นนะคะคุณยุ้ยขอ sharing screen นิดนึงนะคะคุณยุ้ยขอ share screen นะคะ โปรโมชั่น เฉพาะวันนี้นะคะ โปรโมชั่นออสเตรเลียแถมตั๋วเครื่องบิน 10,000 บาทนะคะ เมื่อสมัครเรียนภาษา 6 เดือนหรือมากกว่า บินไม่เกิน 31 มกรานะคะ ปีหน้าส่งเอกสารสมัครภายใน 12 สิงหาคือวันแม่ของเมืองไทยนะคะพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ เรซูเม่ส่งที่อีเมล info@studyplus.co.th ระบุโปรโมชั่นนะคะออสเตรเลียแถมตั๋วรับเพียง 10 คนเท่านั้นนะคะ first come first serve ถ้าเกิดสมัครก่อนก็โปรโมชั่นเต็มนะคะ น้องคนที่ 11 ก็จะไม่ได้นะคะ สมัครเลยห้ามเกินวันที่ 12 แต่ถ้าเกิดสมัครนะคะ คนที่ 11 อย่างเงี้ยไม่ได้ รับแค่ 10 คนเพราะฉะนั้นรีบสมัครกันนะคะ เดี๋ยวคุณยุ้ยขอ sharing screen นะคะ ค่าใช้จ่าย นะคะ อย่างออสเตรเลียคุณยุ้ยยกตัวอย่าง นะคะคุณยุ้ยทำทุกสถาบันในออสเตรเลียนะคะ ถ้าเกิดน้องอยากจะเรียนสถาบันอะไรแจ้งคุณยุ้ยเป็นพิเศษได้นะคะ นี่เป็นยกตัวอย่างนะคะ ค่าเรียนบวกประกันนะคะ ก็ตกที่ค่าเรียนบวกประกันบวกวีซ่าประมาณแสนกลางๆแล้วกันนะคะ อันนี้สำหรับเรียนภาษานะคะ น้องหลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ บอกว่า อยากจะแบบลองแบบไปชิมลางดูว่าแบบคืออยู่ได้ไหมทำวีซ่าท่องเที่ยวก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นนักเรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวครูยุ้ยเนี่ย จะทำสัมมนาวีซ่าท่องเที่ยวเปลี่ยนเป็นนักเรียนนะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นแถมตั๋วเครื่องบินนะคะ 10,000 บาทนะคะ ก็ตกไว้ที่แสนกลางๆ แต่แถมตั๋วเครื่องบินนะคะ 10,000 บาทคือโปรนี้นะคะ น้องถ่ายรูปไว้ได้เลยอันนี้นะคะ เราทำทุกสถาบันในออสเตรเลียนะคะ ก็มีโปรโมชั่นแถมตั๋วเครื่องบินนะคะ 10,000 บาท เมื่อสมัครเรียนภาษา 6 เดือนหรือมากกว่าบินไม่เกิน 31 มกราเอกสารสมัครภายใน 12 สิงหาคมนี้นะคะ ส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ เรซูเม่นะคะ ที่อีเมลนี้เลย info@studyplus.co.th นะคะ ทีนี้เบอร์ที่ติดต่อนะคะ พี่แอมนะคะ พี่แอม 0617890046 นะคะ 0046 นะคะ พี่แอม แล้วก็พี่แซน พิมพ์นะคะ พี่แซน 0982533062 นะคะ ส่วนที่สปป.ลาวนะคะ ที่สปป.ลาวเนี่ยจะเป็นพี่บัว นะคะ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะคะ พี่บัว นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ติดต่อที่พี่บัวแป๊บหนึ่งนะคะ น้องสปป.ลาวน่าจะได้อีเมลจากพี่บัวแล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณดูนิดนึง ที่สปป.ลาวนะคะ เบอร์นะคะ เดี๋ยวไปดูนิดนึง020นะคะ เดี๋ยวพี่ขอดูเบอร์นิดนึงนะคะ พี่ขอดูเบอร์นิดนึง020นะคะ958นะคะ94470เดี๋ยวคุณยุ้ยไปสปป.ลาวนะคะ ก็คือเราจัดงานที่ลาวพลาซ่าโรงแรมดังที่สุดในประเทศลาวในขณะนี้นะคะ วันที่ 27 นะคะ จัดงานบ่ายโมงนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรที่สำนักงานนะคะ พี่แอม พี่แซนนะคะ แล้วก็ครูยุ้ยเดี๋ยวครูยุ้ยให้เบอร์ด้วย ครูยุ้ยเองนะคะ 0864167060 นะคะ เบอร์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ พี่แอม พี่แซน ครูยุ้ย แล้วก็ที่สปป.ลาวนะคะ เรามีสำนักงานที่ลาวด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นโปรโมชั่นเรียนภาษา 6 เดือนหรือมากกว่านะคะ ถ้าเกิดน้องจะทำวีซ่าท่องเที่ยวแล้วเปลี่ยนเป็นนักเรียน งบประหยัดทำอย่างไรนะคะ มีงบน้อยมาก ลองดูขั้นตอนนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่าเรียนแค่ประมาณ 400 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนวีซ่าท่องเที่ยวเป็นนักเรียนนะคะ ก็ตกเงินไทยนะคะ ถ้าเกิด ค่าเรียนนะคะ 400 นะคะ ค่าประกันสุขภาพอันนี้วีซ่า 1 ปี 3 เดือนเลยนะคะ อันนี้รวมค่าวีซ่าแล้วนะคะ ตกที่ประมาณ นะคะเดี๋ยวมีคูณ25 บาท ตกที่ประมาณ 50,000 แล้วกันนะคะรวมค่าวีซ่าแล้ว เวลาอันนี้เป็นวีซ่านักเรียน 1 ปี 3 เดือนสำหรับคนต่อวีซ่าในประเทศออสเตรเลียนะคะทำวีซ่าท่องเที่ยวเข้าไปก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นนักเรียนแต่โปรโมชั่นนี้ไม่ได้แถมตั๋วเครื่องบิน 10,000 บาทนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะนี่ครูยุ้ยกลับไปหน้านี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะอันนี้ถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งห้ามเกิน 12 สิงหานี้นะคะ ส่งแล้วโทรหาพี่ต่างๆนะคะว่า confirm แล้วนะคะ ที่อีเมลนี้ได้เลยนะคะ ถ่ายรูปไว้ได้นะจ๊ะ เนาะ โอเค เดี๋ยวพี่ขอ stop sharing screen นิดนึงนะคะ จะใกล้หมดเวลาละนะคะ ทีนี้นะคะครูยุ้ยจะให้เบอร์นะคะ 0864167060 นะคะ เบอร์ครูยุ้ย อันนี้จะเป็นเบอร์มือถือนะคะ ของครูยุ้ยก็วันนี้อาจจะไม่ได้รับสายนะคะ เปิดทำการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยที่เข้ามา ใน สัมมนาในวันนี้ เพราะว่าวันนี้จะมีโปรโมชั่นดีมากๆเลย แล้วก็ครูยุ้ยเนี่ยจะบินไปสปป.ลาวนะคะ วันเสาร์แล้วก็จะมีเสงทุนด้วย วันอาทิตย์ที่ปะปะสักนะคะ ที่วิทยาลัยปะปะสักอันนี้ดีมากๆเลยนะ ก็คุยก็ขอฝากข่าวที่สปป.ลาว แล้วก็อย่าลืมส่งเอกสารสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ก็เรียนออสเตรเลียคุยก็สามารถที่จะสมัครสถาบันอื่นได้ ถ้าเกิดน้องอยากจะไปสถาบันอื่น สามารถสอบถามนะคะเป็นพี่แซนก็ได้หรือว่าจะเป็นพี่แอมหรือครูยุ้ยนะคะ ถ้าเกิดอยากจะรู้ข้อมูลต่างๆ หรือว่าจะถามเพิ่มเติมนะคะ ก่อนสมัครได้นะคะ ก็จะเป็น Line ID ด้วยเบอร์มือถือจะเป็น Line ID นะคะ โอเคค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวครูยุ้ยจะเปิดรับสายนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยดูเวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขอดูเวลา เดี๋ยวครูยุ้ยจะเปิดรับสายครึ่งชั่วโมงนะคะ น้องคนไหนนะคะ โทรหาครูยุ้ยได้นะคะครูยุ้ยจะมีคำถามส่วนตัวมันจะเป็น personal โทรมาตอนนี้ได้นะคะครูยุ้ยจะเปิดรับสายครึ่งชั่วโมงนะคะ น้องๆคนไหนนะคะ อยากจะ นะคะ อยากจะ เรียนนะคะ แต่ทำวีซ่าท่องเที่ยวก่อนเสียเงินไม่กี่หมื่นนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าตอน 11 โมงครึ่งนะคะ ก็ยังไงกลับมาเจอกันใหม่ตอน 11 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวคนไหนอยากจะโทรหายุ้ยก่อนโทรได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ อย่าลืมส่งใบสมัครกันเข้ามาเยอะๆเพราะว่า ไม่ได้ทำโปรโมชั่นนานมากๆแล้วนะคะ ก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆเพราะว่านานๆจะมีโปรโมชั่นแถมตั๋วเครื่องบิน 10,000 บาททีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย